มาต่อกันที่ TCAT Season สาม ค่ะ สำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับแอปพลิเคชันการศึกษา เปิดตัวเด็กอนุบาลที่เก่งที่สุดในประเทศไทย พร้อมเผยผลวิจัยเด็กไทยฉลาดมี ไอ คิว เป็นที่สามในเอเชียค่ะ นางวิมลพรพันธุมนตรี ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการส่งเสริมมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จัดการแข่งขัน TCAT Season สาม ชิงถ้วยประทานจากพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ จัดโดยเว็บไซต์ถามครู ดอท คอม ซึ่งเป็นการแข่งขันทดสอบความถนัดทางการเรียนรู้แบบปรับอัตโนมัติ สำหรับเด็กอายุตั้งแต่ สองถึงเจ็ด ขวบ โดยผลการแข่งขันเด็กที่เก่งที่สุดในประเทศไทยแบ่งเป็น สาม ระดับ ได้แก่ หนึ่ง ระดับอนุบาลจากโรงเรียนเอกบูรพาวิเทศศึกษา ทำคะแนนได้ แปดสิบหกจุดหกหนึ่ง คะแนน สอง ระดับเตรียมเข้าประถมศึกษาอายุ ห้า ขวบ จากโรงเรียนอนุบาลโรจจิราภา ทำคะแนนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสามห้า คะแนน และ สาม ระดับชั้นประถมต้นอายุ หก ขวบ จากโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตร ทำคะแนนได้ หนึ่งร้อยหกจุดสามห้า คะแนน นางวิมลพรกล่าวว่า การแข่งขันดังกล่าวนักวิชาการของถามครู ได้ร่วมกันพัฒนาขึ้น มีจำนวนข้อสอบกว่า สี่แสน ข้อ โดยมีเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สองหมื่น คน โดยแบบทดสอบ TCAT แต่ละชุดจะมีการออกแบบให้เหมาะสมกับความสามารถของเด็กแต่ละคน ซึ่งจะใช้แบบทดสอบต่างชุดกัน โดยมีการคัดเลือกข้อสอบที่มีความยากเหมาะสมกับระดับความสามารถของเด็กที่สอบเป็นรายบุคคล ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่คัดเลือกข้อสอบบนพื้นฐานของผลการตอบข้อสอบในข้อที่ผ่านมาของเด็ก ซึ่งเมื่อเด็กได้ทำข้อสอบในชุดแรกแล้ว ระบบจะวิเคราะห์และประเมินผลระดับความสามารถของเด็ก เพื่อจะคัดเลือกข้อสอบที่เหมาะสมข้อต่อไป นอกจากนี้นะคะ ทางฝ่ายวิจัยการศึกษายังได้พบว่าการทำแบบฝึกหัดของถามครูเพียง สิบ นาทีต่อวัน นานติดต่อกัน สิบห้า วัน จะทำให้เด็กไทยมีคะแนนสูงเพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยผู้สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ถามครู ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ถามครู ค่ะ